ตอนนี้เหรอคะ มันอธิบายไม่ถูกอะ ตอนเนี้ยคือพี่มืดไปหมดเลยตอนนี้คือทุกครั้งคือมีแกช่วย คือพี่ไม่มีคือแกจะช่วยประคองทุกอย่างคือตอนนี้คือแก เป็นแบบเนี้ย คือบอกตรงๆว่าพี่มืดไปหมดเลยพี่คิดอะไรไม่ออกเลยตอนนี้ว่าถ้าสมมุติว่า แกทนไม่ไหวจริงๆอ่ะคือแกไม่อยู่กับพี่แล้วอ่ะพี่จะไปยังไง ใช่เพราะว่าทุกครั้ง ที่พี่เหนื่อยหรือพี่ท้อพี่จะคุยกับแก แกก็จะคอยให้กำลังใจพี่ตลอดไง ครอบครัวเรามันจนเนาะ แต่ก็ว่ากับความสู้นะลูกนะ อันไหนที่พ่อช่วยได้ พ่อก็จะช่วย ขอให้เขา ออกมารับผิดชอบ
คุณมหาทองวีรวัฒน์ค่ะ
ในส่วนนี้
เป็นตอบสั้นๆนะคะ
เพราะว่ารู้อยู่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุเข้าใจอยู่นะคะว่ามันเป็นอุบัติเหตุแต่ว่าให้เห็นใจ คนในครอบครัวเขาด้วยอยากให้เขามารับผิดชอบในจุดนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้เขามามอบตัวแล้วก็มารับผิดที่เขาทำด้วย
อุบัติเหตุบนท้องถนนยังไงเราก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าการขับรถอยู่บนท้องถนนนั้นเราไม่ได้ขับอยู่คนเดียวยังมีเพื่อนร่วมทางอีกมากมายฉะนั้นต้องระมัดระวังให้เป็นอย่างมากแต่ในกรณีนี้นั้นจากการที่ดูคลิปวงจรปิดแล้วมันเหมือนกับเหยียบตีนผีไปเลย กล่าวว่าถนนนี้เป็นของกูคนเดียวและผลสุดท้ายคือไปชนเข้ากับพ่อค้าขายขนมหวานซึ่งก็สร้างความเดือดร้อนให้กับเขาซึ่งตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลทางลูกสาวนั้นบอกว่า 50-50 เลยไม่รู้ว่าพ่อนั้นจะทนพิษบาดแผลได้นานแค่ไหนและที่สำคัญคือตอนนี้ยังหาตัวมันไม่เจอ ก็เลยมาได้ร้องสื่อแล้วก็ร้องไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจให้รีบเร่ง มาดำเนินคดีและให้มารับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วยจากกรณีที่มีอุบัติเหตุรถเก๋งชนเข้ากับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ขายขนมหวานแล้วก็หลบหนีไปบนเส้นทางรอยต่อระหว่างบ้านทับกระบือตำบลสำโรงซึ่งก็มุ่งหน้าไปยังบ้านรามตำบลรามที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็ทำให้ มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นชายหนึ่งราย ซึ่งก็คือนายล้อมสุขดีอายุแกก็62 ปีแล้วเมื่อประมาณสัก 6:50 ของวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา กระทั่งผ่านไป 2-3 วันแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะตามตัวไอ้รถเก๋งคู่กรณีคันนี้ มาลงโทษได้ให้มารับผิดชอบได้ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็เลยได้ไปพบกับนางนันทการพอกพูนดีอายุ 40 ปีซึ่งก็เป็นลูกสาวของผู้ได้รับบาดเจ็บและก็ได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าอาการของพ่อตอนนี้นั้นแย่ลงมากเลยหนักกว่าเมื่อวานอีกซึ่งหมอนั้นแจ้งว่าอยู่ที่คนไข้จะทนกับสภาพตัวเองได้ไหวมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าซี่โครงนั้นหักข้างละ3ซี่แล้วก็ทิ่มทะลุปอดทำให้เลือดนั้นค้างอยู่ในปอดจำเป็นที่จะต้องเจาะปอดทั้งสองข้างเพื่อที่จะระบายเลือดออกมานอกจากนี้ยังมีกระเพาะปัสสาวะถุงน้ำดีที่แตกกระดูกหลังก็หัก หนักจริงๆเรื่องนี้เมื่อเช้านั้นคุณพ่อเขาก็ได้บอกกับตนว่า พ่อไม่ไหวแล้วพ่อหายใจไม่ออกและก็มีอาการช็อก มาแล้วหนึ่งรอบหลังจากที่เกิดเหตุก็ยังไม่สามารถที่จะตามตัวหรือว่าติดต่อคู่กรณีเพื่อที่จะมาแสดงความรับผิดชอบได้เลยตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เร่งดำเนินคดีติดตามตัวคู่กรณีให้อยู่แต่ก็ยังไม่พบรถและก็ตัวของคนขับเลย เธอยังกล่าวอีกว่าพ่อนั้นเร่ขายขนมหวานซึ่งก็ทำอาชีพนี้มานานกว่า 20 ปีแล้ว บางวันก็ขายได้แค่100 กว่าบาทวันไหนโชคดีขายหมดก็จะได้ประมาณสัก 700-800 บาทเท่านั้นซึ่งพ่อก็เหมือนกับเสาหลักของครอบครัวเพราะว่ารายได้ทั้งหมดก็นำมาดูแลค่าใช้จ่ายในบ้านหลังจากที่เกิดเหตุตนและก็ครอบครัวนั้นก็ทำอะไรไม่ถูก ทุกอย่างนั้นมืดมนไปหมดทุกด้านเพราะที่ผ่านมาทุกครั้งก็จะมีพ่อนั้นคอยช่วยเหลือประคับประคองครอบครัวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าวันนี้สภาพของคุณพ่อนั้นไม่สู้ดีแล้วหรือว่าสู้ไม่ไหวแล้ว ถ้าต้องเสียคุณพ่อไปตนกับครอบครัวนั้นก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กันอย่างไร ตนอยากจะฝากไปถึงคู่กรณีที่ขับรถชนพ่อว่า ขอให้ออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นตนรู้ว่ามันคืออุบัติเหตุไม่มีใครอยากจะให้เกิดอุบัติเหตุอยู่แล้วแต่ตนอยากจะให้คู่กรณีนั้นเห็นใจครอบครัวของตนบ้าง ส่วนทางด้านของพันตำรวจตรีมงคลปะโมนตนสารวัตรสอบสวนของสภ.เมืองทีก็ได้ให้ข้อมูลมาว่าหลังจากที่พนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความแล้วก็ได้ออกตรวจณจุดเกิดเหตุและก็รวบรวมวัตถุพยานหลักฐานต่างๆและหลังจากนั้นก็ได้ติดตามไปดูผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลต่อมาในช่วงเช้าชุดสืบสวนและก็ชุดสายตรวจก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่ารถเก๋งคันนี้นั้น จะขับผ่านซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้ข้อมูลมาส่วนหนึ่งแล้วอยู่ระหว่างการตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถและก็คาดว่าน่าจะตามตัวได้ไม่ยากทางเจ้าหน้าที่ก็รับปากว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดทั้งนี้ทั้งนั้นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้เคียงก็พบว่าหลังเกิดเหตุรถต้องสงสัยนั้นก็คือรถโตโยต้าโคโรล่าอัลติสสีดำได้วิ่งมาด้วยความเร็วมุ่งหน้าเข้าสู่เขตบ้านรามเมืองทีและก็ได้มีพลเมืองดีแจ้งเบาะแสเข้ามาเพิ่มเติมว่าพบรถต้องสงสัยคันดังกล่าวแล้ว ซึ่งก็อยู่ระยะห่างจากจุดเกิดเหตุก็ประมาณสัก30 กิโลเมตรหลังจากนั้นก็ไม่สามารถทราบทิศทางได้ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการแกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่พลเมืองดีนั้นได้แจ้งเบาะแสเข้ามาเพื่อที่จะนำตัวคนขับรถคนที่ก่อเหตุนั้นมารับผิดชอบและก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่นิ่งเฉยกำลังตามหา บุคคลที่ขับรถประมาทคนนี้มาให้ได้และที่สำคัญถ้าดูจากกล้องวงจรปิดอย่างที่ทุกคนเห็นขับเร็วมากเร็วจริงๆนั่นแหละการขับเร็วความประมาทมืดด้วยเร็วด้วยพอพุ่งชนเข้าไปก็จะทำให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั้นอาการหนักจริงๆเห็นแล้วสงสารเลยกระดูกสามซี่ปอดบ้างอะไรบ้างเลือดค้างเต็มไปหมดซึ่งทางเราก็อยากจะตามตัวบุคคลนี้มารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นและแน่นอนว่าการชนแล้วหนีนี้ ติดคุกนะครับต้องบอกทุกคนเลย คดีนี้ ต้องติดคุกและแน่นอนว่าต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยและอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายๆคนในการใช้รถใช้ถนนเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่คนเดียวมีเพื่อนร่วมทางอีกเยอะแยะมากมายพลาดไปนิดหนึ่งนั่นคือหนึ่งชีวิตเลย และอีกหนึ่งชีวิตเป็นเสาหลักของครอบครัวอีก ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้นั้นเกิดขึ้นกับใครใครใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของลูกสาวปิดท้ายกันเลย
เราเป็นลูกสาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อาการลุงเป็นไงบ้าง
อาการลุงวันนี้อาการแย่กว่าเมื่อวานอีกค่ะ
อืมหมอว่าไงบ้างฮะ
หมอบอกว่า อยู่ที่ว่าคนไข้อะค่ะ จะรับ สภาพตัวเองได้ไหมแต่ถ้ารับไม่ได้ก็หมอก็ช่วยไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่าซี่โครงแกหักข้างละ3ซี่
ข้างละสาม
แล้วทีนี้มันไปทะลุปอด
ครับ
จ้ะทะลุปอดแล้วมันมีเลือดค้างในปอด
อืม
เลือดค้างอยู่ในปอดแล้วเขาก็เจาะปอดทั้งสองข้างเจาะเอาเลือดตัวนั้นออกอะค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ไอ้กระเพาะปัสสาวะก็แตก
อืม อืม
กับถุงน้ำดี แล้วก็ดูกข้างหลังก็หัก
อืม
ค่ะแล้ว คือช่วงนี้แกหายใจลำบาก แกเมื่อเช้าถามแก ว่าพ่อเป็นไงบ้าง พ่อก็บอกว่าพ่อหายใจไม่ออก
ครับ
พ่อหายใจไม่ออก พ่อไม่ไหวแล้ว
ยังรู้สึกตัวพอตอบโต้ได้ใช่ไหม
ค่ะ ก็คือแกก็พูดได้เป็นบางคำอะค่ะแต่ถ้าแกพูดเยอะไม่ได้แกจะหอบ
ครับ
แล้วเหมือนกับแกพูดมันจะช็อกเนี้ยประมาณว่าจะช็อกประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ อืม ทีนี้หลังจากเกิดเหตุอ่ะได้มีการ มีใครติดต่อกลับมาไหมจากคู่กรณีอะครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีใครติดต่อมาเลยค่ะ
อืมตอนนี้ผ่านมากี่วันแล้ว2 วันแล้ว
ค่ะ 2 วัน
2 วันแล้วแล้วมีตามไปตามคดีตามอะไรกับทางเจ้าที่ตำรวจหรือยัง
ก็ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามให้อยู่ค่ะ
อืมมีคืบหน้าว่ายังไงบ้างไหมครับ
ก็ยังตำรวจยังไม่ได้แจ้งมาค่ะช่วงนี้
อืม เห็นว่าลุงทำอาชีพเนี้ย ขายขนม5 บาท10 บาทเนี่ยมานานหรือยัง
20 กว่าปีได้ค่ะ
อืมเป็นอาชีพหลักเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็แต่ก่อนแกจะขายอยู่ที่ร้อยเอ็ด
อืม อืม
ค่ะแล้วทีนี้แฟนพี่เสีย
ครับ
แฟนพี่เสียก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
ครับ
ก็คือไม่มีใครช่วยขายก็เลยกลับมาอยู่บ้านพอกลับมาอยู่บ้านก็เลยเนี่ยก็เลยมาทำกับแม่สองคนขายเพื่อที่จะให้ส่งหลานเรียนทั้งสองคนค่ะผู้ชาย
ครับ คือแม่เป็นคนทำแล้วก็ให้พ่อเราเล่ขาย
ช่วยกันค่ะทั้งพ่อทั้งแม่ช่วยกันค่ะ
อ๋อ ปกติแม่เดินทางไปเล่ขายด้วยไหมหรือว่าไปคนเดียว
ไม่ค่ะไปพ่อคนเดียวเพราะว่าถ้าแม่ออกไปปุ๊บไม่มีใครอยู่บ้านเพราะว่าหลานก็ไปเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
พอแม่ทำเสร็จใส่รถใส่อะไรเสร็จก็ให้พ่อไปขาย
ครับ
แล้วก็ไปแบบนั้นแหละทุกวันนะคะ
คุณลุงมีลูกกี่คนนะครับ
ถามว่าพ่อน่ะพ่อแกเป็นพ่อเลี้ยงหนู
อืม
แต่ว่าลูกของเมียเก่าแกมีอยู่สองคน
อืม
แต่ว่าแกไม่ได้แม่และคือว่าแกเลี้ยงพี่อ่ะตั้งแต่เล็กอ่ะคือความสัมพันธ์ของเราเหมือนว่าเป็นพ่อลูกพ่อลูกกันจริงๆคือไม่เคยคิดว่าพ่อเลี้ยงหรืออะไรก็ช่างพี่ไม่เคยคิดนะพี่รักแกเหมือนพ่อแท้ๆของพี่พี่รักแกเป็นห่วงแกดูแลแกตลอดใช่แล้วแกก็รักลูกพี่
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ทุกคนเหมือนกับหลานแกก็ดูแลเหมือนกับหลานแกทุกอย่างไม่ให้บกพร่อง
คือเท่ากับว่ารายได้หลักในการขายขนมเนี่ยก็ของครอบครัวรายได้หลักก็คือมาจากแกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่ค่าลูกไปเรียนคืออยู่กับแกหมด
ครับ
ถามว่าของพี่พี่ทำงานใช่พี่ทำแต่พี่มีหนี้ที่พี่ต้องจ่ายเพราะว่าตอนที่แฟนพี่เสียพี่ก็ต้องรับผิดชอบหนี้สินนี้ค่ะ
อืม อืม
และส่วนทางบ้านที่พ่อกับแม่เขาจะคนรับผิดชอบทั้งหมดเลย
ครับ
วันไหนถ้าแกไม่ได้ออกวันนั้นคือลูกสาวพี่ไม่ได้ไปเรียน
แกขายวันหนึ่งเนี่ยตกรายได้ประมาณเท่าไหร่
แล้วแต่วัน
ประมาณ
ถ้าสมมติว่า แกฟลุกนะแกก็ได้อยู่ประมาณ700-800
อืม
แต่ถ้าวันไหนที่แกขายไม่ได้ก็แค่100-200
อืมแต่ก็ดูแลหลายชีวิตใน
ขนม ใช่ค่ะดูแลหลายชีวิต
พอหลังจากเกิดอุบัติเหตุมาตอนนี้สภาพครอบครัวเป็นไงฮะ
ตอนนี้เหรอคะ มันอธิบายไม่ถูกอะ ตอนเนี้ยคือพี่มืดไปหมดเลยตอนนี้คือทุกครั้งคือมีแกช่วย
ครับ
คือพี่ไม่มีคือแกจะช่วยประคองทุกอย่างคือตอนนี้คือแกเป็นแบบเนี้ย คือบอกตรงๆว่าพี่มืดไปหมดเลยพี่คิดอะไรไม่ออกเลยตอนนี้ว่าถ้าสมมุติว่า แกทนไม่ไหวจริงๆอ่ะคือแกไม่อยู่กับพี่แล้วอ่ะพี่จะไปยังไง
อืม
ใช่เพราะว่าทุกครั้ง ที่พี่เหนื่อยหรือพี่ท้อพี่จะคุยกับแก แกก็จะคอยให้กำลังใจพี่ตลอดไง
ครับ
คือแกจะพยายามแนะนำเออสู้นะลูก พ่ออยู่ทางนี้พ่อก็จะช่วยอีกแรงนึง เออพ่อรู้ว่าลูกเหนื่อยนะแต่ว่า ก็สู้เอาเรา ครอบครัวเรามันจนเนาะ แต่ก็ว่ากัดฟันสู้นะลูกนะ อันไหนที่พ่อช่วยได้ พ่อก็จะช่วย คือแกมาเป็นแบบนี้ถามว่า ตอนนี้พี่อะความรู้สึกของพี่อะมันแย่ แย่มากตอนนี้
อืม
พี่มืดมืดไปหมดทุกด้านเลย
อยากจะฝากอะไรไปถึงคู่กรณีที่ขับรถชนคุณพ่อของเราอะครับ
ค่ะก็อยากจะฝากว่า ขอให้เขา ออกมารับผิดชอบ
ทราบคุณธนพรบุรวรรณค่ะ
ในส่วนนี้
ติดต่อช่องการงานบริษัท
เพราะว่ารู้อยู่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุเข้าใจอยู่นะคะว่ามันเป็นอุบัติเหตุแต่ว่าให้เห็นใจ คนในครอบครัวเขาด้วยอยากให้เขามารับผิดชอบในจุดนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้เขามามอบตัวแล้วก็มารับผิดที่เขาทำด้วย ให้เห็นใจด้วย
ในส่วนของพนักงานสอบสวนรับผิดชอบคดีเนี่ยหลังจากที่เราได้รับแจ้งความแล้วนะครับ ทางพนักงานสอบสวนพร้อม เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ออกตรวจที่เกิดเหตุนะครับ เก็บภาพทำแผนที่รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เก็บวัตถุพยานในที่เกิดเหตุนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ติดตามไปดูผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งแพทย์ก็ มีรักษาเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าซี่โครงหักแล้วก็ไปทิ่มบริเวณปอดนะครับ แล้วก็อวัยวะภายในเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนนะครับ หลังเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ลงตรวจพื้นที่เกิดเหตุซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ชุดสืบสวนชุดสายตรวจนะครับ ก็ออกตรวจหาข่าวในพื้นที่พร้อมกับเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับในทิศทางที่คาดว่ารถยนต์ต้องสงสัยนะครับ จะขับผ่านนะครับ ตอนนี้ก็ได้กล้องวงจรปิดมาส่วนหนึ่งแล้วครับ ต่อไปก็จะนำส่งเพื่อตรวจพิสูจน์ ความคมชัดของภาพ เพื่อให้ได้หมายเลขทะเบียนนะครับ
คาดว่าน่าจะมีการติดตามตัวผู้ก่อเหตุรถคันก่อเหตุได้
ต่อไป
ไม่นานใช่ไหมครับ
ครับทางตำรวจท่านว่าชุดสืบสวนก็จริงพนักงานสอบสวนจริงๆนะครับ ก็พยายามรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ครับ
ครับในส่วนหนึ่งก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ทราบข่าวทราบเบาะแสนะครับ แจ้งโดยตรงมาที่สภ.เมืองทีครับ 044 514 423 นะครับ หรือว่าแจ้งมาทางพนักงานสอบสวนโดยตรงนะครับ 098 101 5930 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผู้ขับขี่รถยนต์นะครับ ได้ชมอยู่นะครับ ขอให้เข้ามาพบพนักงานสอบสวน นะครับรับประกันได้ว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายครับ
ครับ สาเหตุที่ คาดว่าคนคันก่อเหตุอะชนแล้วหลบหนีออกไปเนี่ยเป็นเพราะอะไร
สาเหตุยังไม่ทราบครับ
คิดว่า
สาเหตุยังไม่ทราบอยู่ระหว่างการสืบสวนครับ
มันจะเป็นไปได้ไหมมีความเสี่ยงไหมว่า ถ้าไม่บริสุทธิ์ใจอาจจะมีการไปสับเปลี่ยน คนขับอะไรอย่างนี้จากที่เคยมีข่าวลักษณะนี้เกิดขึ้นมาครับ
ตอนนี้ก็ต้องสอบสวนต่อไปครับ
ครับ
ครับก็ในนั้นเป็นแนวทางของการสอบสวนต่อไป
รบกวนท่านยืนยันให้ทางญาติสบายใจหน่อยว่าเราจะติดตามมา รับผิดชอบแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเต็มที่ครับ
ครับ ครับจากการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับก็ทางตำรวจก็จะพยายามให้เต็มที่ให้ถึงที่สุดครับเพื่อที่จะนำตัวผู้ขับรถยนต์นะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ